โอเคครับผมก็อยู่กับผม Holyz นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ Hall Hell ประจำเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับ ก็ เดือนนี้จบไปเรียบร้อย ห้าพัน แต้มนะครับ ก็จบมาในอันดับที่หก เนี่ยอยู่ผมได้อันดับหกนะ ก็จริงๆแล้ว ก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่เล่นได้ไม่ยากเลยนะครับ มียากชั้นเดียวคือ ชั้นนี้นะครับ ที่ผมมองว่ามันยากสุดนะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะ ส่วนส่วนชั้นอื่นเนี่ยผมมองว่าไม่ได้ยากเลยนะ มีมีตั้งแต่ประมาณว่าไปทางง่ายจนถึงไปทางประมาณปานกลางเนาะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็สบายๆนะครับอ่ะทีนี้มาดูเงื่อนไขกันก่อนนะครับ ก็สำหรับเงื่อนไขเดือนนี้เนี่ยก็จะมี เคลียร์ภายใน สามร้อย turn ซึ่งอันเนี้ยมันมาทุกเดือนอยู่แล้วนะครับอ่ะทีนี้มาดูอีก ห้า เงื่อนไขกันนะครับ อันแรกคือ ฝั่งศัตรูเนี่ยจะไล่ความเสียหายต่อเนื่อง สอง turn เมื่อโจมตีก็คือ หนึ่ง hit ต่อต่อ หนึ่ง dot นะครับ ก็ dot ละ สอง turn นะครับ ก็คือพิษนั่นแหละฮะ อ่ะ อันนี้ หนึ่ง อัน ซึ่งเงื่อนไขนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวไหนโหด ก็คือตัวที่ ตัวที่ตีแล้วตีแล้วมันมีหลายฮิตอย่างเช่น อ่ะ อย่างเช่น ไอ้นี่ ไอ้นี่ตี skill หนึ่ง ตีสามฮิตใช่ไหม มันก็จะแปะพิษ มาสาม stack ให้กับเรานะครับ อ่ะ อันนี้คือความโหดของเงื่อนไขนี้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ยากมากนะ เพราะถ้าเกิดว่าถ้ามันไม่ได้ตีเนี่ยพิษเราก็ เราก็จะไม่โดนพิษถูกไหมอ่ะ เพราะนั้นก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร อ่ะ ส่วนอันนี้เคยโผล่มาแล้วนะครับ คือฝั่งศัตรูเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก เมื่อมีศัตรูตายสูงสุดถึงร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ เพราะนั้นก็ ยิ่ง monster เหลือน้อยก็ยิ่งตีแรงนะ แต่ว่าก็ถามว่าเป็นปัญหาไหม ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนะครับ อ่ะ ทีนี้ อันต่อไปนะครับ เจ็ดสิบห้า แต้ม ก็คือฝั่งศัตรูเนี่ยจะจำกัดเอฟเฟกต์ลดพลังสูงสุดที่ สอง อัน ก็คือเราสามารถแปะ debuff สีแดงเนี่ยใส่ได้แค่ สอง อันเท่านั้นนะครับ ซึ่งเงื่อนไขนี้ก็จะยากขึ้นมานิดหนึ่งนะ แต่ว่าเราก็สามารถเลือกที่จะใช้แค่ debuff สำคัญแค่ สอง อัน ก็คือ ลด speed กับเกราะแตกนะ เราเราเลือกใช้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะสำหรับการการผ่านในแต่ละชั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ เงื่อนไขนี้ก็จะเป็นปัญหานิดนึง แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มากนะครับ อ่ะทีนี้อีกอันนึงที่เป็น เจ็ดสิบห้า คะแนนนะครับ ก็คือ ฝั่งเราเนี่ย จำกัดเอฟเฟกต์เสริมพลังได้แค่หนึ่ง turn เท่านั้นนะครับ ก็อันนี้ก็ถามว่า ยากไหมก็ ก็ยังกลางๆนะถือว่ากลางๆไม่ได้แบบเป็นปัญหามากนะครับส่วน อันสุดท้ายเนี่ยความเร็วในการโจมตีลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งเรานะก็หมายความว่า มันจะไปลด base speed ของฝั่งเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า rune เราแรงพอเนี่ยหมายถึงว่า rune เราเร็วพอแบบเราทำเราสามารถทำอ่าแบบ ไวโอ สักร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบอย่างเงี้ย เงื่อนไขนี้ก็จะไม่ค่อยเป็นปัญหากับเราเท่าไหร่นะครับซึ่ง ถ้าถ้าเราเอาไปเปรียบเทียบกับ ฝั่งศัตรู ฝั่งศัตรูมีมี speed เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้องบอกว่าเงื่อนไขอันนั้นนะโหดกว่าเยอะเพราะว่า base speed ที่มันใส่มาให้มอนในหอเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันมันใส่มาเท่าไหร่ถูกไหมเราก็บวกไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็นเร็วปี๊ดเลยอ่าแต่ว่าทีนี้เนี่ยพอมันมาลดความเร็วฝั่งเราเนี่ยเรารู้ base speed ของฝั่งเราอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า rune เร็วๆพอเนี่ยเงื่อนไขนี้ก็จะไม่ส่งผลอะไรกับเรามาก เช่นเดียวกันนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเงื่อนไขเดือนนี้กับ กับอ่าด่านของเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างไปทางง่ายเลยนะครับก็เลยเล่นสบายๆได้นะครับอ่ะทีนี้มาดูชั้นหนึ่งกันนะครับ ก็ ซีร่านะครับมาดูมอนในห้องก่อนเหมือนเดิมทุกอย่างเลยบอมน้ำสลัดไฟนะครับห้องที่สองเป็นไพ่ไฟฮาร์ปี้ลมนะครับส่วนห้องห้องที่สามเนี่ยเปลี่ยนโจ๊กมืดเป็นโจ๊กน้ำนะครับแล้วก็โจ๊กไฟสองตัวเหมือนเดิมนะแล้วก็วางจุดนะครับซีร่าผู้วางจุดนะครับอ่ะเพราะนั้นก็ เราก็เล่นสบายๆเนาะสำหรับชั้นแรก นะก็ อ่าแอมเบอร์อ่าแอมเบอร์เอาไปเป็น damage นะครับนี่เราใช้ทีมนี้เลยนะครับแล้วก็ แล้วก็มีโฮมูลมืดเอาไปรี skill นะครับเราจะได้เล่นได้ปลอดภัยปลอดภัยนะนี่ใช้ทีมนี้เลยนะโดยโดยเรียง speed ให้แอนนาเวลออกก่อนนะครับเพราะว่าแอนนาเวลเนี่ยมันมันมี debuff ทั้งสองอย่างที่เราต้องการนะแล้วแล้วก็ตรงตามเงื่อนไขว่าเราจะแปะแค่เกราะแตกแล้วก็แปะลด speed เข้าไปนะครับ อ่ะเพียงแค่นี้เนี่ยเราก็จะสามารถผ่านได้นะโดย damage ก็เป็นแอมเบอร์เนาะโดย โดยที่ว่า passive ของแอมเบอร์เนี่ยมันจะทำงานไม่สุดเพราะว่าเราแปะได้แค่สอง debuff เนาะแต่ว่ามันก็ยังเป็น damage หลักได้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ทีมนี้เล่นสบายๆได้เลยนะครับส่วน ส่วนห้องสุดท้ายก็เข้าบอสได้เลยนะครับอ่ะมาดู rune กันเนาะ ไว โอ ผสมเหมือนเดิมนะนี่ไม่ได้แก้อะไรนะครับก็ Speed เอช พี เอช พี นะครับถึกไวแม่นนะฮะ Spectra หรือว่ากริฟฟอนไฟไม่ได้แก้อะไรเหมือนกันนะครับก็ ไว โอ Blade นะครับก็คีย์ลอยได้ก็ยิ่งดีนะครับแต่ว่าก็ติดแม่นเข้ามาด้วยนะครับติดแม่นติดความถึก speed ไม่ต้องสูงมาก นะครับออกก่อนออกก่อนไทรอนเสมอนะสำหรับตัว Spectra นะครับอ่ะแอมเบอร์ก็ ไว โอ Will นะครับก็ถึกไวแม่นนะฮะ แอนนาเวล ไว โอ Will นะครับถึกไว Speed เอช พี สองช่องนั่นแหละฮะก็ถึกไว res ร้อยนะ res ร้อยได้ยิ่งดีนะแล้วก็ติดแม่นไว้สักนิดหนึ่งนะครับส่วน Artifact ก็ แม่น skill สาม heal skill สองหรือ Additional Damage ก็ว่าไปนะได้หมดเลยนะครับ ส่วนโฮมุนมืดนะครับก็เป็น วาย โอ ผสม Speed เอช พี เอช พี นะครับออกเป็นตัวสุดท้ายของทีมเสมอมีแม่นด้วยนะครับเนี่ยจะเห็นว่า ผมเรียงมาอย่างเงี้ยโฮมุนมืดสองร้อยเจ็ดสิบสี่เนี่ยออกเป็นตัวสุดท้ายนะครับเราออกหลังไทรอนนั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับชั้นแรกเล่นสบายๆนะครับไปไปลุยกันครับ